พ่อเพิ่นเห็นในคลิป
โดย
เอ้ยบุญบ่หรือว่าพระเจ้าเอาก้างปลาไปตำกินกับข้าวใช่บ่
โดย
โอ้เว้าอีหลีนี่มา
เว้าลีเสียดาย
โอ้ เราผู้เดียวบ่ได้
ญาติเบาหนักหั้นนะ
นี่
เอาเธอยาเบาก่อน
เอาแนวกินถือเอาถือเอา
โดย
โอ้โอ้
ดีใจหลาย
มีตน
บอกออก
ว่าบ่
เดี๋ยวบอกก็กลุ้มใจ ดีใจยศบ่าวมาให้มื้อนี้ ป้อนเอาแต่หัวมัน
หัวมันนี่ป่นเอา
โดยแล้วก็ที่เหลือก็
โตมันเด้ฮะ
ป้อนลูก
โตมันป่นลูก
ขอบใจเด้อพ่อที่ซื้อข้าวให้ทุกอย่างที่ของอยู่ในนี้ขอบมกขอบใจขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อ
อนบาทนี่ โต ไป พอดีฟ้าฝนก็สิมาแล้วจุดจาดจุดจาดมาแล้วบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเด้อบัดนี้เดินทางไปเซโปนก่อน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าเนาะบ่เตียงกำลังสิเดินทางขึ้นไปเซโปนพี่น้องเอ้ย กะสิแวะหาเอื้อยน้องน้ำฝนก่อนแป๊บหนึงเนาะเอื้อยน้องน้ำฝนผู้ที่สาวจ้อยมาพักมาเช่าอยู่เฮือนเพิ่นนั่นแหละ พอดีพ่อบุญยงเพิ่นเห็นคลิปบ่ซั่นเห็นคลิป ในคลิปไผบุคลิปเอื้อยบุญบ่หรือว่าจั่งใดนี่แหละเห็นว่าโอ้ยเพิ่น อึดแนวกินแนวอยากหลายว่าซั่นพี่น้องนี่เนาะ และก็ เห็นในคลิปบ่เตียงมื้อนั้นบ่เตียงซื้อปลาให้ก็บอกว่าโอ้ย เอาก้างมันก็เอาไปตำกินกับข้าวว่าซั่น เพิ่นก็เลยเห็นแล้วเพิ่นอีตนบัดนี้ เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ย ซื้อ แนวกินแนวอยากไปให้เลาแหน่ว่าซั่นฝากมา100พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่ากระดอกกระเดี้ยแท้ว่าซั่นโอ้ย แต่อีตนเนาะ บ่เตียงก็ซื้อมาแวะให้เพิ่นมื้อนี้ แล้วก็ สิไปเซโปนเลยบ่ฮู้ว่าอยู่เรือนหรือบ่เด้บาดนี้เด้ๆอยู่พอดีเนาะ โอ้อยู่พอดีอยู่พอดีพี่น้องเอ้ย อยู่พอดีเลยอึบอึบบึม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  อึบอึบ แลกกวดตรวจกวดตรวจมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดิโด เนาะ อึบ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  โธ่อีนางมาพี่ละ มานี่ มาพี่ไว้ ผลนั่นขี้มาแล้วหัน พอเตียงซื้อข้าว พี่น้องเห็นเนาะ ซื้อข้าวซื้อไข่ ซื้อซีนหมู3 โล พี่น้องเห็นเนาะ โธ่ มาให้เพิ่น จัดเต็มคาราเบล แนวกินแนวอยาก ข้าวเหล้ายาปลาปิ้งพี่น้องเห็นเนาะ มาพี่มาพี่ มันก็มาที่ย่านกันแล้วบาดนี่ โอ้มาเลย ฮะ หากมาบ่ มาซื้อหยัง
เบิ่งหมูเพิ่นนี่
มาเบิ่งหมูสิขายหมูบ่
บ่
ฮะ
ขายบ่ได้
เอ้า
หมูตัวเดียวโลด
อ๋อ อ๋อบ่ได้นัดกันบ่ ตั้งมาเบิ่งซื่อนี่ โอ้
สวัสดี
พ่อค้าหมู โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้นัดเราก็มาเบิ่งเลยเนาะ
เลย
อ๋อใช้ผัวจ้ะ
พวกอยู่เตาเพิ่นบ่เตียง
ฮะ
เพิ่นรักให้เตาทานอู้ อยู่ลุม
เออยาละใช่ยาละบ่เป็นหยัง อันนี้ใช้อันลูกนะเอิ้นเขามาหิวเอานี่แน่
ดาวเท่า
มาพี่มาพี่
มาเอานะ ไว้ไว้
เฮ้ยเอิ้นมาก็สมอยสมีอยู่
หน้าคนก็
มาไว้มาไว้มาเอาพี่ไว้
คน
เอามาเอาพี่ดู เอามาไว้ มาใกล้ๆค่อยพี่ เฮ็ดคือย่านแท้ คือย่านกันแท้เอ้ย นี่
เอาเธอยามาก่อน
เอาแนวกินถือเอาถือเอา
โดย
โอ้
ใช่เลย เด้อแตกเด้อ
ไปตั้งไว้โต๊ะไปตั้ง แล้วมาเอาอีกเด้อ เบิ่งหมาได้หั่น ຮະ ດູມັນ ໂອ້ຍ ລ້າງໄດ້ໄອ້ນີ້ ລ້າງແລ້ວ. <laughs> ອັນນີ້ບໍ່ ອັນນັ້ນບໍ່ວ່າກໍໄດ້ ພໍ່ຄ້າໝູອະ ແລ້ວເຈົ້າຊິມາຊື້ໝູ
ບໍ່ຂາຍ
ລາວບໍ່ຂາຍ. <laughs> ຊື້ແຕ່ໝູບໍ່? ເບ້ກໍຊື້. ໄປສົ່ງຢູ່ໃສອ້າຍ?
ໄປໝົດມື້ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ.
ບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ ມື້ນີ້ດ່ວນ. ຈ້າແລ້ວ ຈ້າແລ້ວ ລາວຢູ່ໄກ ຈ້າແລ້ວ ເຮົາຍົກເອງກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເອົາເຂົ້າໃຫ້ລາວກ່ອນ. ເຮີ້ຍ ເອີຍ ເອີຍ ກຳລັງເຮັດຄານເຕົາຢູ່. ຮະ ໃສ ເອົາເຂົ້ານີ້ແລ້ວ. ໂດຍ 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 ເອົາບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຄຸຍ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ບໍ່ ຈັບເອົາ ຈັບນີ້ ເອົາຫາມນຳກັນໄປຍົກຜູ້ດຽວ. ໂອ້ຍ ມາ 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 ຍົກຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້.
ຢ້ານເບົາໜັກຫັ້ນ.
ເອົາໜັກກັນ ໜັກນຳກັນນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າ ເຮີ້ຍ ຢ່າ ເອົາເປັນແທ້. ເອົາຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປ ລູກຢ້ານນະ ລູກຢ້ານ ຂຶ້ນໄປ. ນັ່ງລົງລູກ ນັ່ງລົງ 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 ນັ່ງລົງ. ຈ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງ ດື້ໝາກໍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫາກໍມາປິດເຕົານີ້
ບໍ່?
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ. ໄປເຮັດຫຍັງຈັ່ງເມື່ອຍແທ້?
ໂບກເຕົາ.
ໂບກເຕົາ.
ໄດ້ຫ້າສອບ.
ໄດ້ຫ້າສອບ. ແກະກິນໄໝ? ເອົານົມນີ້ເອົາ. ກິນ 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 ກິນ. ທຸຍາກ່ອນ ຂອບໃຈເປັນຢູ່ບໍ່ນີ້? ຂອບໃຈມຶງດູ.
ຂາວເດ້.
ໂອ້ຍເນາະ.
ໄດ້ເຂົ້າແລ້ວ.
ຮະ?
ດີໃຈຫຼາຍ.
ດີໃຈຫຼາຍບໍ່ນີ້?
ໂດຍ. ເຂົ້າບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ມີກໍຍັງເຄິ່ງໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າຫວັງວ່າໃນເຕົາຫັ້ນຈະໄດ້ສອງສອບ ສຸດທ້າຍໄດ້ຖ່ານຫ້າສອບ. ໝົດເລີຍ. ແລ້ວກໍຮື້ອອກເມື່ອວານ ຮື້ອອກໃໝ່ ແລ້ວກໍເຮັດໃໝ່ອີກ.
เห็นข้าวจานได้ดีใจสุดแล้ว
ดีใจบ่
โดย
<laughs>
จักสิเฮ็ดหยังขายหยัง
ข้าวกินได้สำคัญเนาะ
โดย
อันเจ้าเฮ็ดนาอยู่บ่ซะแต่ละปี
เฮ็ด
ได้จักชอบปีหนึ่ง
ปีกายนี้ได้26ซอบ
มันบ่กุ้มดอกเนาะ26ซอบเนาะ
ได้
พี่น้องเอ้ย
เขาหมดตั้งแต่ช่วงเขาดำนาไปรับจ้างเขาแล้วบ่เอาเงินเอาแต่เขา ดีใจหลาย
มีตน บ่
เดี๋ยวว่าเขาปลื้มใจ ดีใจยุดบ่าวมาให้มื้อนี้
อันน่ะ เอา พ่อเพิ่นเห็นในคลิป เอ้ยบุญบ่หรือว่าพระเจ้าเอาก้างปลาไปตำกินกับข้าวใช่บ่
โดย
โอ้เว้าอีหลีนี่
เว้าอีหลีเสียดาย
โอ้
กะมือบ่เตียก็มาให้ชาวแตวมื้อนึงก็
อันเฮาปั่นบุรโตกับจอยมื้อนั้นก็ตำกินคือกัน
ตำปนเอาเพราะว่าเสียดายถามหาลูกใช้กระหัวมันน่ะ พอเอาไปกินแล้วว่าจะป่นมันว่าตอนเพลง
อ๋อ
ป่นเอา
ป่นกิน ก้างมันก็
ดีกว่าเสียดายมันมีน้ำมันได้บ่เตียง
โอ้
ยังมีน้ำมันอยู่เสียดาย
มีน้ำมันก็ดีแล้วว่าอันนี้ก็กินฮอดก้างปลา
เสียดายมันบ่มี
ตัวนึงแค่นี้ซำนี้กินได้จักเทื่อนี่
อันนั้นกิน ป่นเอาแต่หัวมัน
หัวมันนี่ป่นเอา
โดยแล้วก็ที่เหลือก็
โตมันเด้ฮะ
ป้อนลูก
โตมันป้อนลูก โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย กระบาบกระเบาะ นั่นแหละพ่อเพิ่นเห็นในคลิปมื้อนั่นแหละก็เลยอันนี่ซื้อชิ้นหมูนี่3 โลนี่ ชิ้นหมูมีแต่ชิ้นงามๆพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะชิ้นฉันมันเด้ งาม
ขอบใจ
โดย
เด้อพ่อเด้อที่ให้ลูกมื้อนี้บ่เว้าเรื่องว่าของกินหันข้าวสารก็ดีใจแล้ว
โอ้ได้ข้าวสารก็ดีใจแล้วบ่
ดีใจที่สุดแล้วพ่อเอ้ย
โอ้อันนี้ก็นี่ลูกชอกลูกชิ้นใส่กงใส่กอกนี่ ให้ลูกเต้านี่
ทุยา
<laughs> ทุยาก่อนขอบใจก่อน
ลูกทุยาก่อน
ขอบใจก่อนไว้
ป้านะ
ฮู้จักขอบใจเนาะ ดื้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
เซล มีลูกชิ้นพร้อมเลือกเอาอันใดระหว่างลูกชิ้นกับไส้กรอกเจ้าสิเลือกอันใด
เลือกใดก็
ให้ไส้กรอกจากของแซ่บเว้ย แต่พอจะซื้อเบิดนี่ก็มัน5 6 7 แสนพุ่นนี่ พี่น้องเอ้ยแล้วก็ไข่แล้วก็มีแนวกินแล้วก็ปลากระป๋องนี่ ไว้ดนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ แนวกินแนวยา
ขอบใจเด้อพ่อที่ซื้อข้าวให้ทุกอย่างที่ของอยู่ในนี้ขอบมกขอบใจขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อ ลูกดีใจหลายพ่อซื้อข้าวให้แล้วก็มอบให้ในเบาเตียงมอบหอดเฮือนหอดชานแล้วพ่อเอ้ย
โดย
ดีใจหลาย
<laughs> <laughs> ดีใจบ่
ดีใจหลาย
บ่ได้มีเคยไผเคยเอามาให้บ่ซั่น
บ่มี
บ่มีบ่
มีแต่บ่เตียงคนแรก
โอ
ผู้เดียว <laughs> ขนมก็ได้ตอนเบาเสียง
้ ก็บาปเนาะ อ๋อๆๆๆอ๋อแต่ว่าข้าวสอบใหญ่ๆที่ยังบ่เคยได้แม่นบ่
ตอนนั้นหันปีกายนี่ เบาเสียง บ่เคย
เออพี่น้องเอ้ย เออ
วางใส่เตาก็บ่ได้
เออๆเฮ็ดเตาเนาะ
เฮ็ดทาน
อยู่กับอัน เวียกกับงานก็มีแต่เตาแล้วก็เกี่ยวข้าวหั้นน่ะ ได้อันเฮ็ดเตามาอันเฮ็ดถ่านมาแล้วก็ไปซื้อข้าวนี่แหละบ่
โดย
เออสอบเท่าใดเดี๋ยวนี้
อันไปชื่อเมื่อวานชื่อนี่หัน600,000
เออเออๆๆเออบัดอันนี้บ่เตียงซื้อ650,000ว่าตัวเกรดดีเด้ข้าวขาวนี่
600,000 ซื้อข้าวเก่าเขาได้ป่ะ
ข้าวเก่าโอ้แม่นหั้นแหละซะ
บุญที่มาเมื่อวานเลยมามือที่ก็ไปเอาสแตลออกหันเด้
อื
คนก็มากินข้าวอยู่นี่
ม หนีบไมค์เนี่ยมัน
โดย
บ่ได้ยิน โอเค
ข้าวเก่า
เออ
อุ้มน้องไปลูกอุ้มน้องไป
เฮ้ยอย่าญาดกันอย่าญาดกัน
ไปนั่น อุ้มน้องไป
ลูกเจ้าน่ะสามคนนี่เนาะ
สี่
สี่คนผู้ชายผู้หนึ่งไปไส
โดย เบิ่งโทรศัพท์
เออ
ชายสองหญิงสองครับบาเต
เอออันนี้น่ะดินดอนเจ้าเองบ่นี่
ดินดอนทั้งผัวบ่าว
ทั้งผัว
โดย
เออ
6 หลัก ความใหญ่ความยาวมันอยู่ลุ่มพุ่น
โอ
โดย้
ยังดีแต่ว่าเพิ่นมีดินริมทางเนาะ
โดย
เออผัวเจ้าน่ะคนบ้านนี้บ่
บ้านนกอยโคกบ่าว
โอ้ดีแล้วซั่น แล้วเจ้าน่ะมาอยู่นำผัวบัดนี้เนาะ
โดย
เออ
ไปเมื่อเฮือนเพิ่น
เออๆๆอันนี้นี่แม่นออกเรือนแล้วแม่นบ่ ออกเรือนมาอยู่บนดินเจ้าของแล้วนี่น่ะ
โดย
เออแต่กี้ยังอยู่นำปู่นำย่าบ่
ปู่ย่าก็อยู่กับน้องชาย
อืมอยู่ในบ้านพุ้น
โดยบ่ได้ออกตั้งแต่อยู่แบบว่าอยู่ไผอยู่มันแต่เรื่องไปเขาเก็บภาษีนั่นหันนี่หันอยู่นำกันหมด
อ้อ เออ
อุ้มน้องไปนะอุ้มน้องไปหาพ่อไว้ ตา เอาไปไว้
อืม กินกินพาน้องกินพาน้องกิน
จะให้น้องกิน
อืม เออพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตมาตลอดนะเจ้าก็ได้เนาะ
โดย
เออ
เริ่มมาอยู่พี่ประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วเฮ็ดทานตลอดบ่เคยหยุดมือชีวิต เที่ยงอยู่วันนี้แล้ว อัน บ่าวยังมามื้อนั้นหันมาสัมภาษณ์แล้วว่าเฮือนไผดินไผนี่หันแล้วผัวก็บ่รับเลยมื้อนั้นหัน
อืมๆ อือๆๆๆ
แล้วว่ามีคนยังมา
อืม เรือนนั่นเรือนไผซะ
เพื่อนแม่ป้าบ้านดงยางลูกชายเพิ่นอยู่ไทย
อืม
บ้านนี้เพิ่นอยู่เฮือนผัวแล้ว
เออๆๆๆๆ
อุ้มน้องไปลูกไว้ไว้อุ้มน้องไป
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไว้อุ้มน้องไว้ ไว้ ไว้ละอุ้มน้องไว้วะ ไปหาพ่อเอาไว้ ไว้ไว้
เพิ่นเห็นแล้วก็อีตนมื้อนั้นน่ะเพิ่นเห็นทั้งพ่อเพิ่นก็อีตน
โดย ก็
เนาะ
มีเท่านั้นแหละเฮ็ดได้
อา
เฮือนชานก็เวลาฝนตกก็มันชาดอะบ่เตียง
อืมอันนี้เฮือนนี่เก็บมาอันเงินหาเงินมาใช้สมาเฮ็ด
อันนี้หันเงินพ่อเฒ่าที่น้าบ่าวเป็น น้องของแม่หันเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยติเบตหัน
อือๆๆ
แล้วก็ซื้อเช้าเฮ็ด เช้าเฮือนหัน เงินเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดให้บ่
ก็เพิ่นก็ยังอยู่นี่เพิ่นก็อยู่นำแต่เพิ่นบ่มีลูกบ่มีเมีย
เออ
โดย แล้วก็ขายงัว3โตขึ้นหลังคาหัน
อ๋อๆขายงัวสามตัว
โดย
อ๋อ
แล้วก็ หันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยตัวนี้ก็แม่เฒ่าหมู่ครู ช่วย500 ดอล
ตะกี้เจ้าน่ะอยู่พุ่นบ่
แม่นหมด บ่เตียงจากแต่ตูบมันตูบนี่นะ
บ่แม่นอันตูบอันนั้นเจ้าอยู่นอนๆอยู่หั่นบ่กี้น่ะ
โดยนี่ตูบนี่แม่ตะเบ็ดหันอยู่เตียงน้อยนั้น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อยู่ตรงนั้น
ย้ายไปหั่น
ย้ายท่านมาพี่อีก
อืมอือๆๆๆ อืม
พร้อมทุกข์ยากทำได้ บ่มี
อืม
มันอยู่ทันบ่ได้
เออ
เร่งขึ้นก่อนว่ะขึ้นก่อนมันบ่แล้วก็ยามันขึ้นก่อน
อืมพอได้อยู่ก่อนเนาะ
โดย
อา เป็นจั่งใดซะอั่นสาวจ้อยสาว
เราบ่ได้มามื้อนี้
แต๋วนี่บ่ได้มาบ่
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้
อา
เมื่อวานเรายังมานอนแล้วเราว่าบ่ได้มา
เออ
มานอนพี่แล้วว่า ย่าน
เออๆๆๆ
เรายังคิดย่านว่าบ่ต้องย่านน้องๆเอ้ย
เออย้านหยังเกาะ
ย่านผัวละมา
ย้านผัวมาหั้น
โดย เราว่าบ่ต้องย่านน้องๆเอ้ยย่านหยังบ่ต้องกะ
อืมก็บาปเนาะ
อะไรไกลเพิ่น
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ความ ที่บ่าวมาให้มื้อนี้เห็นรถบ่าวจอดก็ดีใจแล้ว
บ่
โดย
รู้อยู่ว่าเฮาสิเอาของมาให้
บ่ฮู้
คิดว่าเฮามาซื่อๆบ่
คือว่ามาถามชาวแตวซื่อๆกำลังจะบอกว่า
อ๋อ
เพิ่นน้องบ่ได้มามื้อนี้ค่ะ
อาๆๆๆๆ
โดย บ่ฮู้ว่ามาทางข้าวทางของอยู่ของกินพ่อเอามาให้
อาๆๆ
ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงนับแต่นี้อายุยืนหมื่นปีหมื่นปีเลยพ่อเอ้ย
อ๋อโดย
บ่มีหยังให้พ่อ มีแต่นี่แหละ
อืม
ลานน้อยๆนี่แหละ สิญาติกินแมลงนี่
ญาติให้กิน
<laughs>
เออ อะฮะ เอาซั้นมีแต่ว่าเราก็สิเดินทางไปต่อก่อน
โดย
สิไปเซโปนมื้อนี้เราก็ได้ เออพี่น้องเอ้ย อา <coughs>
นางอเล็กน้องนั่นน่ะ
เพิ่นฝากเงินมา100ก็ประมาณ2 ล้านหน่อยๆแหล้วซื้อเครื่องก็เบิด
โดย
ล้าน 6 ล้าน 7พี่น้องเอ้ย ล้านเจ็ดกว่ามันก็เหลือเงินอยู่250,000เด้อ
ขอบใจเด้อพ่อเด้
เหลือเงินจากหั้นน่ะเอาไว้ให้เจ้าเก็บไว้
อ โดยขอบใจบ่เตียง
ซื้อหั้นซื้อนี่ให้ลูกให้เต้าเด้อเด้อ
โดย
ฝากขอบมุกขอบใจ
ขอบใจเด้อพ่อ
อันพ่อเพิ่นชื่อพ่อบุญยงเด้อ
พ่อบุญยงขอให้พ่อ
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวๆบ่ได้แบบนั้นมา
ลง ดามานี่นะ
นบมืองามๆลูก
ลงมือนะ
เป็นคนฮู้ผู้ดี
อ่ะ ถูหญ้านี่ยับมานี่
กินข้าวต้มขนมแล้วต้องนบมือขอบมุกขอบใจเพิ่นไผสิเฮียนขี้ดื้ออ้าวนบมือนบมือเดียวเบิ่งกล้องพุ่น
ยับมา ขอบใจเด้ อพ่อพ่อน้องยู เบิ่ง พ่อน้องยูที่ให้ลูกทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งมะหมี่ไข่ขนมลูกชิ้น ขอขอบมกขอบใจเด้อพ่อเด้อขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงบ่มีหยังให้พ่อ มีเท่านี้
โดย
โดยขอบใจเด้อพ่อทั้งเงินก็
อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยหั้นแหล้วเด้อ
ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงต่อไปต่อไปพ่อเอ้ยเงินคำก็ได้แล้วนะพ่อมื้อนี้ได้แล้วแล้วก็ของอยู่ของกินก็ให้ลูกแล้วก็ข้าวพร้อมพ่อเอ้ย ได้แล้วพ่อเอ้ยขอบใจเด้อพ่อ
โด
โดย
ยโดยโดย
บ่าวเพิ่นเอามาให้แล้ว
โดย
โดย
เอาแป๊บนึง อ่ะกับหมอนเอาไว้หมุนเด้อ
โดย
โดย
ขอบใจเด้อบ่าว
เอาไว้ ในนั้นแล้วมีแต่ว่าเฮาก็ สิบ่เว้าหยังหลายดอกมีแต่ว่าเอาไว้กิน
โดย
เฮาก็สิไปเชฟโปนมื้อนี้สิขึ้นเชฟโปนต่อก่อน
ขอให้บ่าวเตียงเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
โดย
ร่ำรวยร่ำรวยมี
โดย
KFC ตลอดเด้อบ่าวเด้อุ
สาธ
พ่อก็คือกันขอบมกขอบใจเด้อพ่อเด้อให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุ โดยโดยโดย
ลูกบ่มีหยังให้พ่อมีเท่านี้แหละ
โดย
ได้นำพ่อแล้วมื้อนี้
โดยกินได้จักมื้อนี่ชอบมั้ย
โดย หลายมื้อเติบประมาณ15 16มื้อ
หลายคนกินเนาะ
โดย
โอเคฉันเก็บเอาไว้กินเด้อสู่ลูกสู่เต้ากินอันนี้ก็ มีอยู่ว่าตู้เย็น
บ่มีก็ตักได้เอา
โอ้ย่อยตากแห้งไว้เด้
โดย
อย่อยตากแห้งไว้แล้วก็บ่มีตู้เย็นก็แต่ตัวนี้แหละนี่
ไฟก็แช่งอาทิตย์เดียวเตียง
โอเคโอเค
โดย
หาวิธีไว้เอาเด้อ
โดยโดย
ไปเฮาเดินทางก่อนกะเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮง
โดยขอบใจเด้อโดย
สู้ๆเว้ยโดยสบายดีสบายดี
ขอบมกขอบใจเด้อพ่อสบายดีพ่อ
<laughs> โดยมาเอาไม้มาให้เฮานี่ ไปพี่น้องอย่าบ่เตียงก็ขอตัว เดินทางขึ้นเซโปนต่อก่อนแวะเอาเครื่องเอาของแนวกินแนวอยากมาให้ทางเอื้อยน้องน้ำฝนพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาให้ก็คือพ่อบุญยงพร้อมด้วยครอบครัว เพิ่นเห็นแล้วอีต้นว่าซั่นโอ้ยบ่เตียงเอ้ยเอาไปให้แน่ว่าจะตำกินก้างปลาหัวปลาป่นกินกับข้าวว่าซั่นคือกระดอกกระเดี้ยแท้ว่าซั่นพี่น้องนี่เนาะบ่เตียงก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นซื้อมาให้มื้อนี้ เพิ่นฝากมาก็เงิน100ดอลก็ซื้อเบิดไปล้านหกล้านเจ็ดก็เหลือเงินหั้นก็เอาให้เพิ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็บ่ได้เอาหยังจักกีบดอกเนาะ เติมน้ำเมือกน้ำมันก็บ่เตียงเอาเงินบ่เตียงเองนั่นแหละอีตนเพิ่นช่วยๆกันไปพี่น้องเอ้ยแนวใดที่มันช่วยได้ก็ช่วยเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อบุญยงพร้อมด้วยครอบครัว เพิ่นก็ช่วยเหลือพี่น้องทางลาวเฮาโดยตลอดมา ก็ขอให้พ่อจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษร้ายอย่าให้มาพาน มารร้ายอย่าให้มาเบียด และกิเลสจังไรอย่าให้มีมาใกล้ บ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อ สาธุ ไปเดินทางต่อก่อน เดี๋ยวฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย